ส่อไดที่พี่น้องทุกคนวันนี้จะมาอัปเดตงานรายวันเด้อวันนี้มีงานเข้ามาทั้งสีงานเลยเด้อพี่น้องผู้ได้ขี่อยากเปลี่ยนงานใหม่ปีใหม่แล้วอยากห้างงานใหม่เห็ดกันสามาเขามากอ,อกไว้สามัครได้เลยเนาะวันนี้มีเขามาทั้งสีงานางานที่หนึ่งเป็นงานแหมบานหานอาหารหับสามคนเงินงเดือนลบต้นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบ่นเห็ดงานในแมนย,ยูล่ามคำแพง,งเนาะเขางานนสีมุ่งแรงเลิกง,งานเทียงคืนเด้อทุกคนม,าามีอาหารหาหกินหนึ่งมือ อีกสองมือต้องไปสื่อดิเองละงานที่สองอันนี้เป็นงานอาม่บ้านโรงพยาบาลเนะาะเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1 2 0 0 0บาทถึง13,000บาทบนทิงานในเมนยูซีนะคะลินในบ้านในาจังนี่เป็นโรง,งพยาบาลเนาะนีหมอหาคน ลักษณะงานก็คือทําความสะอาดทั่วไปเนาะปัดกวาดจุดถูดตามโรงพยาบาลหลายงานที่3อันนี้เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนแนม่นห0 0 0ับาทบนเหตดงานนี้แมนอยู่ทุนบุรีเนาะในบ้านอาจยา์มีกันแข่2สคนบอกมีสัตว์เลี้ยงเหตุนาทีเบิ้งน้องหนึ่งคนอายุสองขวบ แต่ว่าต้องดูแลทุกเศร้าซีซุม,มงเนาะและงานชุดไทยนี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยง,น,ง,น,ง,งน้องคือการเงินเดือนแมนหนึ่งหมื่นสามพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสี่พันบาทมนบ้านในจังมีการแข่งสีคนบบมีสัตว์เลี้ยงเพชรนาทีเบิงน้องสองคนอายุเจ็ดเดือนและสามปีเป็นหลักถูกอย่างเนาะจะได้ที่ยาตายงานในสี่งานนี่เขามากรอกไปสามัครได้เลยเนาะวัน อาทิตย์กับเปิดได้ทุกคนเปิดทุกมือเวลา8ปดโมงเขินหอดรุกมุ่งแรกสำหรับวันนี้อ้อนจะฝากงานไว้สำเน้เดอมือนาะอ้อนจะมาบอกงานคือเก่าสำหรับไม่ต้องสบายดี <c oughs> <c oughs>